นี่คือโพสต์จากทาง MK ในวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ต์แต่เท่าที่ดูนะครับ น่าจะทดลองเปลี่ยนเฉพาะสาขาหลักๆนะครับ ก็คือที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ โดยที่เมนูที่เขาเปรยมาก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของราคาบุฟเฟ่ต์เนี่ยจะสตาร์ทที่ 499 บาทนะครับ แล้วก็มี Deluxe เนี่ย 899 พรีเมียม 699 นะครับ แล้วก็เป็น Standard เนี่ย 499 นะครับ ภาพรวมที่เขาทำออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ คำเตือนคลิปนี้แชร์ข้อมูลเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ไม่แนะนำการลงทุนทุกกรณี การลงทุนมีความเสี่ยง คุณผู้ชมต้องศึกษาให้ละเอียดรอบคอบ คิดมาอย่างถี่ถ้วนเป็นอย่างดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ตัว MK ครับผมเป็นแบรนด์สุกี้ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น feel แบบครอบครัวเราไปทานใช่ไหมครับ ด้วยความที่ว่าเขาสั่งเป็นเมนูครับผมการที่จะเรียกว่าเปลี่ยนลูกค้ามาเป็นประเภทบุฟเฟ่ต์คุณผู้ชมที่เป็นขาประจำที่ไม่ได้ทานบุฟเฟ่ต์โอเคหรือเปล่า คุณผู้ชมมีความเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันนี้คือมุมมองของช่องทางรายได้บางส่วนที่ MK เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป เขาน่าจะทดลองก่อนนะครับผมว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไงบ้าง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของหุ้นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับผม ราคาครับร่วงมาจากแถวๆนู่นครับผม 91 บาทนะครับ จนถึงตอนนี้ครับผมเหลือ 26 บาทเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มุมมองของทางเทคนิคครับคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นขาลงแบบลงเต็ม steam ลงแบบไม่มีเบรกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลงแบบยาวๆแบบนี้มุมมองของการเทรดณปัจจุบันครับผมมันเรียกว่าเทรดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จนกว่ามันจะเรียกว่ากลับตัวก่อนเราถึงจะเทรดได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งปกติครับผมไอตัว MK ครับผมเขาไม่ใช่หุ้นที่แบบจะเทรดได้อยู่แล้วนะครับ เขาเป็นหุ้นแบบเป็นสายเก็บซะมากกว่านะครับ ทีนี้นะครับ แล้วทำไมราคาของเขาอ่ะถึงลงได้ขนาดนี้นะครับ มุมมองของเทคนิคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็คือถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถกลับตัวได้ในภาพเล็กๆแบบนี้เขาก็จะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งในมุมมองของภาพ month กับ week เนี่ยเป็นขาลงเต็ม steam เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ day เนี่ยเป็นขาลงเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะฟื้นณปัจจุบันเลย เพราะฉะนั้นครับผมหากใครที่จะเก็บอะไรแบบนี้ครับผมก็เรียกว่ามุมมองของการเทรดไม่ได้ แต่มุมมองของการออมหรือว่าการลงทุนอีกเรื่องนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงลงได้ขนาดนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปดูงบการเงินก่อนนะครับ 5 ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นว่างบการเงินของเขาครับผมหนี้สินรวมเนี่ยมีแค่ 6,000 ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยหมื่นกว่าล้านนะครับ แล้วก็สินทรัพย์อ่ะ 20,000 ซึ่งรายได้ของเขาครับคุณผู้ชมอยู่ระดับหมื่นกว่าหมดเลย ตั้งแต่ 13,000 11,000เนี่ยจนถึง 16,000 17,000 โดยประมาณนะครับ แล้วก็กำไรสุทธินะครับ เต็มที่เนี่ยประมาณสัก 10% ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสัก 7 8 9 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งกำไรมันก็เต็มทุกช่องนะครับ แล้วทำไมอ่ะราคามันถึงลงได้ขนาดนั้นนะครับคำตอบคือหุ้นไทยทุกตัวส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชม มันถูกเทรดเกินมูลค่าที่มันเป็นนะครับ ก็คือในสภาวะปกตินะครับคุณผู้ชม หุ้นในตลาดเนี่ยมันจะถูกเทรดแพงกว่าปกติ ในสภาวะปัจจุบันที่เขาอยู่อะครับผม มันคือหุ้นที่แพงมากๆ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถดูได้จากค่า PE ก็คือเราจะเทียบราคาที่เราจะซื้อเข้าไปเนี่ยเทียบกับกำไรที่มันทำได้นะครับ ซึ่งยอดขาย 16,000 ใช่ไหมกำไรเนี่ยแค่ 1,600 เองประมาณสัก 10% เอง ปีอื่นๆเนี่ยได้แค่ 9% การที่มันทำกำไรได้แค่เนี้ย แล้วก็ปันผลออกมาให้เราแค่บางส่วน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะปันผลประมาณสักแบบ 1% กว่าๆถึง 3% ประมาณเนี้ยครับผม การเป็นแบบนี้ครับผม ด้วยความที่ว่า PE ของเขาอ่ะมันแพงมาก หุ้นจะขึ้นได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่ที่คน ถ้านักเก็งกำไรไม่มาครับผม หุ้นเนี่ยมันจะขึ้นได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแต่สายที่เก็บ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 นะครับ อันนี้คือมุมมองแรกก็คือมันถูกเทรดแพงเกินมูลค่าที่มันเป็น 50 กว่าบาทเนี่ยมันเป็นจุดที่แพงกว่าที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว เพราะเนี่ย37 ปีคืนทุนเนี่ยซื้อเข้าไปได้ยังไงนะครับ35 ปีคืนทุนซื้อเข้าไปได้ไง ปัจจุบันครับคุณผู้ชมถ้าเทียบกับกำไรที่เขาทำได้เนี่ยนะครับก็ PE ประมาณ 14ครับผมเนี่ย14 ปีคืนทุนนะครับปันผลณปัจจุบันเนี่ยปันผลประมาณสัก 6% เกิดว่าใครซื้อไปที่ PE แพงๆแบบเนี้ยแสดงว่าเราประเมินมูลค่าหุ้นไม่เป็น นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงลงได้ เพราะว่าปกติอะครับผมมันถูกเทรดมันแพงกว่าปกติ อันนี้คืออย่างที่ 1 อย่างที่2เนี่ยนักเก็งกำไรนะครับไม่ได้ไปให้ความสนใจมันเพราะว่ามันไม่ใช่หุ้นซิ่งอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับต่อให้พื้นฐานดี แต่นักลงทุนไม่ให้ความสนใจ หุ้นตัวนั้นคือหุ้นที่จะไม่ขึ้น ปัจจัยต่อมาครับคุณผู้ชม โมเดลธุรกิจครับคุณผู้ชม โมเดลธุรกิจมันมีความเสี่ยงตรงที่ สมมติว่าคุณผู้ชมอยากเปิดร้านชาบูแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถทำร้านชาบูขึ้นมาได้เลย แม้ว่าสูตรจะไม่เทียบเท่า MK แต่ว่าเพียงคุณผู้ชมเปิดร้านขึ้นมา คุณผู้ชมก็จะดึงลูกค้าบางส่วนจาก MK ไปได้ ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่คุณผู้ชมเปิดนะครับผม คนอื่นเขาก็เปิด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 มาเจ้าใหญ่ก็เปิดมา และปัจจุบันเนี่ยตัวที่มาแรงก็จะเป็นสุกี้ตี๋น้อยใช่ไหมครับผมที่เป็นบุฟเฟ่ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะมองว่าลูกค้ามันคนละส่วนกันหรือเปล่าคำตอบคือใช่ครับผมลูกค้าคือคนละส่วน แต่ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นนะครับผมสมมติว่าคุณผู้ชมมีงบประมาณสัก 300 ถ้าเกิดว่าไปกิน MK เนี่ยมันอาจจะได้แบบไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสุกี้ตี๋น้อยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันสามารถกินได้เยอะแล้วก็เป็นบุฟเฟ่สำหรับคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ลูกค้าคนละกลุ่มก็จริง แต่ว่าแทนที่จะมาแค่ MK เจ้าเดียว ลูกค้าสามารถเลือกไปเจ้าอื่นที่มันใกล้เคียงกันได้ นี่คือจุดอ่อนของ MK แล้วก็โมเดลธุรกิจมันไม่ได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโมเดลธุรกิจไม่ได้แบบนี้นักลงทุนก็จะมองว่ามันอาจจะถูกแทนที่ได้ไหมในอนาคต หรือว่ามันอาจจะถูกนู่นนี่ได้ไหมถามว่าดูยังไงว่า มันโดนคู่แข่งแย่งไป คุณผู้ชมเห็นการเปลี่ยนแปลงโมเดลไหมครับ ที่เขาจะเปลี่ยนเป็นบุฟเฟ่ต์คุณผู้ชมมีความเห็นว่ายังไงบ้าง ราคาบุฟเฟ่ต์ถ้าเกิดว่าเทียบกับเจ้าอื่นมันค่อนข้างสูง แต่ว่า option เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากมายอะไร นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไม MK อ่ะมันจึงลงจากจุดสูงสุดที่ประมาณสัก 90 บาทเนี่ยลงมาเหลือ 26 บาทได้ เหตุผลที่ 1 คือมันถูกเทรดแพงกว่าปกติของมันอยู่แล้วนะครับ เหตุผลที่ 2 คือนักลงทุนไม่ให้ความสนใจ มันไม่ใช่หุ้นซิ่งหุ้นปั่น หรือว่าแบบมันไม่ใช่หุ้นที่แบบวือหวาขนาดนั้น นักลงทุนไม่ได้ชอบอะไรที่แบบว่าให้กำไรเขาน้อยๆนะครับผม แล้วก็อย่างที่ 3 คือโมเดลธุรกิจอย่างที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปครับผมว่ามันเป็นประมาณนี้ ก็คือมันถูกแทนที่อาจจะแทนที่ไม่ได้แบบ 100%แต่ว่าพอคู่แข่งเข้ามาได้ง่าย แถมลูกค้ามี choice เลือกอะโมเดลธุรกิจมันอะไม่ค่อยแข็งแรง เมื่อโดนแย่งลูกค้าไป เขาถึงพยายามเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม นี่ก็เป็น3เหตุผลนะครับผมว่าทำไมมันถึงลงมาตรงนี้ได้ ถามว่าณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปณโซนนี้นะครับผม คุณผู้ชมต้องประเมิน fair value อีกหนึ่งทีนะครับผมว่ามันได้หรือเปล่า ซึ่งถามว่าณปัจจุบันเนี่ยเริ่มถูกลงมาหรือยังถ้าเทียบกับสถานการณ์ปกติ เริ่มถูกลงมาแล้ว แต่ คำว่าถูกนะตอนนี้ในสภาวะที่หุ้นเป็นขาลงมันจะลงได้อีกเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเก็บแล้วมีกำไรอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมก็ต้องรอให้มันเป็นเทรนด์ก่อนหรือว่าแบบตลาดกลับมาดูดีก่อน รวมถึงพื้นฐานกิจการฟื้นก่อน ที่เหลือเนี่ยค่อยว่ากันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของ MK นะครับทั้งมุมมองของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในมุมมองของกราฟมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับก็ไอเดียณปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่าการเทรดไม่ได้ ถ้าเกิดว่าการลงทุนเนี่ยต้องประเมินมูลค่าแล้วก็ Money Management ให้ดีๆนะครับความเห็นก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมหวังว่าจะพอได้ไอเดียเพิ่มเติมนะครับมาอัปเดตข่าวสารกันประมาณนี้ครับผม